สวัสดีครับผม วันนี้ Niyam ก็จะพาทุกคนไป ดูการจัดงาน สถานที่ในวัดครับผม ในบุญกฐิน วัดราษฎร์สามัคคี บ้านตอประดู่ ตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาครับผม ก็เป็นหมู่บ้านของ Niyam ครับผม ก็จะพาทุกคนไปรับชมกับการจัดสถานที่ในงานบุญกฐิน Niyam ก็อาจจะลดเสียงทุกๆอย่างครับผมเนาะอาจจะมีแค่ Niyam พูด ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม บรรยากาศในช่วงนี้ ทางด้านพระครูและก็ลูกศิษย์และหลายท่านและหลายองค์ครับผม และก็คนในหมู่บ้าน ได้ร่วมกันประดับประดาในช่วงค่ำครับผม ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ในช่วงเช้าๆครับผม ก็มีประชาชนคนในหมู่บ้านของผม ลงมาช่วยงานในงานครั้งนี้ เยอะเลยครับผม ก็เป็นงานประจำปีของหมู่บ้าน Niyam Khnthiban และผมก็เชื่อว่า คงเป็นงานประจำปีอีกหลายๆหมู่บ้านอีกหลายๆภาค ในหลายๆพื้นที่ครับผม พรุ่งนี้ ก็จะมีการแห่ ทอดกฐิน มีโรงทาน และก็รถแห่เล็กๆครับผม ก็อนุโมทนาบุญ ไปด้วยนะครับผมสำหรับบุญกฐินครั้งนี้ทุกท่านครับผม ก็จะพาทุกคนไปรับชมกับบรรยากาศครับผม
ถึงที่รักหลบด้วยนะ
เจมส์ครับ
นึกว่า หอมจังขอซองดิ
จดมาก็เดี๋ยวจะเล่นให้
นั่นมาซองเพลง ขอกาแฟ
กาแฟหมดแล้วอ่ะ เก็บซองแทนได้ปะ
โอ้โห แซวกันทั้งรุ่นเลยนะ
สามตัวเนี้ยพอวิทยามาเก่ง
เอาไว้เอาไว้